ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมถามผมก็ไม่กล้าถามเขาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องครับ น้องไปไหนแล้วฮะ
ได้นะคะ
ไปไหนแล้วครับ
อ๋อว่าจะกลับบ้านนะคะพี่นั่งรถสายไหนกลับได้พี่พี่หนูจะไปเหล่าสะโกกอะค่ะ
เอามามาจากที่ไหนเนี่ย อันนี้มันอยู่บิ๊กซีมันไกลเลยนะ
อ๋อ มันนั่งรถสายกลับได้ไหมคะเนี่ยก็ห้าโมงแล้วอะ มีรถสายไหนไปถึงไหม
ตอนนี้พี่รถสายมันน่าจะหมดแล้วครับ รถตู้ก็น่าจะ รถตู้ห้าโมงไม่เหลือแล้ว เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวพอดีผมจะไปทางเอ่อนั้นพอดีทางดอนมดแดงไปกับผมไหมล่ะฮะ
คิดเท่าไหร่อะคะ
ก็
ค่าต้องเสียค่ารถไหม
ไม่ไม่ไม่ครับไปด้วยกันก็ได้ ถ้าไม่ว่าอะไรไปด้วยกันก็ได้ครับ ขึ้นมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ